ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นเรื่องของ การประกาศให้มีการเลือกตั้งคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในการที่จะจัดการเลือกตั้งของเทศบาลใดก็ตามเนี่ยใครเป็นผู้มีอำนาจในการประกาศให้มีการเลือกตั้งและจะต้องมีการกำหนดในเรื่องอะไรบ้างในประกาศฉบับนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับได้บัญญัติไว้ในมาตรา 12 เมื่อมีกรณีที่ต้องมีการเลือกตั้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับก็หมายความว่า ในการเลือกตั้งเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นเป็นคนประกาศให้มีการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับในที่นี้ก็คือปลัดเทศบาลจะเป็นผู้ประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาลของตนเองนะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนั้นโดยตำแหน่งด้วยนะครับแต่ในการประกาศนี้เนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดด้วยนะครับ เมื่อประกาศแล้วเนี่ยในประกาศก็จะต้องมีการกำหนดในเรื่องต่างๆดังต่อไปนี้วงเล็บ1กำหนดวันเลือกตั้งวงเล็บ2วันรับสมัครเลือกตั้ง ซึ่งต้องให้มีการเริ่มรับสมัครไม่เกิน10วันนับแต่วันประกาศให้มีการเลือกตั้งและต้องกำหนดวันรับสมัครไม่น้อยกว่า5วันนะครับ วงเล็บ3สถานที่รับสมัครเลือกตั้งวงเล็บ4จำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่จะมีการเลือกตั้งในแต่ละเขตเลือกตั้งหรือผู้บริหารท้องถิ่นในเขตเลือกตั้งวงเล็บ5จำนวนเขตเลือกตั้งซึ่งต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับอำเภอหรือตำบลหรือเขตท้องที่ที่อยู่ภายในเขตเลือกตั้ง6หลักฐานการสมัครรับเลือกตั้งนะครับ โดยการกำหนดต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อต้องมีการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศเนี่ย การที่จะประกาศให้มีการเลือกตั้งก็เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนั้นหรือปลัดเทศบาลนั่นเองนะครับโดยประกาศเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดด้วยนะครับและจะต้องมีการกำหนดรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งไว้ในประกาศนั้นด้วยนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ